คลาสสิกเลย
โอ้ยามเช้าที่ Vientiane อากาศสดชื่นครับ คนขับรถส่วนตัวผม
เออ
มารับแล้ว
โฆษณาแม่ซ่องเนี่ยโฆษณาแม่
<laughs> บ่าวคำแทรเวลนะครับภาษาอังกฤษนะครับ
ต้องดัง
ช่องดัง Vientiane ที่คน Vientiane ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
รู้เรื่อง
<laughs> เดี๋ยวจะไปกินพากันไปกินข้าวที่แถวดงป่าลานนะครับ ก็จะไปทาง โพนสีนวลเนี่ยนะครับ โอ้ตึกนี้มัน บนงบประมาณละตีนี่ ดูจากโครงสร้างนี้น่าจะเป็น10-20 ชั้นนั่นแหละครับเนี่ยแต่ว่างบประมาณ <laughs> น่าจะไม่มีแล้ว วิไลเทคนิค Vientiane ฮานอย ต้องออกเสียงฮานอยนะครับไม่ใช่ฮานอย ฮานอย
เวียดนามก็คือเลย เวียดนามเขาฮานอยเลยฮานอยเออฮานอย
ฮานอย ก็เคยเวียดครับ
เดี๋ยวก็พูดเรื่องนี้นะเขาเรื่องเวียดกับเรื่องนะ
เคยเวียดแต่ว่าถ่ายเวียดไม่ได้ครับ
ตีก็ได้
<laughs> ไม่มีคนดู <laughs> ผมมีคนเบิ่งคน
ดี
โอ้ต้องถอสังขารกลับมาถ่ายคลิปที่ Vientiane โอ้
หนีจาก Vientiane บ่ได้ ต่างแข่งก็บ่ได้
ประมาณ
บ่ได้
18 องศานะครับ ที่ Vientiane ตอนเช้าๆนะครับโอ้อากาศเย็นดีนะครับได้เลยนะครับ
วันที่เท่าไหร่ว่าแล้วแม่
วันที่10 เดือน 11นะครับ ช่วงเทศกาลบุญธาตุหลวงคนเยอะแล้วนะครับ โอ้ตึกนี้บนแล้วจะเถื่อไว้ผ่านไป2 ปีแล้ว ไกลแล้วล่ะ
เดี๋ยวบอกครับมาเทคโอเวอร์เอาอนามัย
เอาลองเบิ่งเฮ็ดหยังโอ้เขาเฮ็ด
เทคโอเวอร์อนามัย
น่าสิรถยนต์เลยโซ่รูมรถเนี่ย
เต้นเนาะ
เมืองเรารถยนต์ ดงป่าลานเขต ต่างชาตินะครับ โคเรียนทาวน์ โค้งคำ <laughs> โรงแรมโค้งคำ Coffee Today ร้านกาแฟนี่มีประมาณ1,000 เจ้าครับที่ Vientiane จะเยอะเกินไปหรือเปล่าบ่าวคำนี่ บอกว่าจะเปิดมาตั้งแต่5 ปีที่แล้วแล้ว เห็นคู่แข่งแล้วถอยครับ
หลายงานโพด ซ่อมขึ้นจะได้พี่น้องเด้อที่อยากซอยบ่าวคำนะ ซ่อมงบอยู่ ซอยคนลาวซอยบ่าวคำนี้บ่ต้องซอย
ไปเปิดที่กาสีก็ไปเปิดหลอกสาวเฉยๆ บอกว่าเป็นบ่าว Vientiane มาเปิดร้านกาแฟ เปิด1 วันปิด5 วันครับ
เออ
คงจะเจริญแหละ
เล่ร่อนอยู่ Vientiane
ถามว่าเจ้าของร้านอยู่ไหนคุณขี่มอไซค์อยู่ พงสาลีนั่น เจ้าของร้านสัก แสดงว่ามันเปิดร้านกาแฟไม่ได้ตั้งใจที่จะไปขายกาแฟครับ ต้องมีวัตถุประสงค์อื่น
นอนมินี่นะ
<laughs> ดงป่าลานท่า เดี๋ยวดูว่าเจ้าของร้านเขาจะจำผมได้ไหม
เบิดปี บ่จื้อโลด
นี่ร้านนี้แหละครับ ที่ดงป่าลานนะครับ เดี๋ยวจะมากิน เจ้าเก่าเจ้าดัง ข้าวเปียกแซ่บข้าวเปียกดัง ดงป่าลาน
จอกไก่
จอกไก่เข้าอ่ะเล็กสิ
เอ๊ะกับข้าวเด้อ
เอาเข่าเอาเข่า เอาเข่าเลยแม่เด้อใส่ไข่พร้อมเด้อ
ได้ เข้าหนึ่งเส้น เข้าหนึ่งเส้นหนึ่งเหรอ
ข้าว
ดูนะครับ แป๊บเดียวคนก็มาเต็มแล้ว
เข้าที่ ฮะ เข้าที่หนึ่ง เข้าอีจอก
บรรยากาศยามเช้านี้โอ้สดชื่นดีนะครับ ที่นี่ผมจะมากินประจำนะครับ ที่ดงป่าลานนี้นะฮะ เปิด6 โมงเช้านะครับลูกค้าเพิ่นจะ มาตลอดนะครับ
เป็นปีเนาะ
โอ้ใส่เสื้อลายสก๊อตคือเดียวเลยไหมเท่ขนาดเลย
วัยรุ่นเนาะ
<laughs> เสื้อวัยรุ่น
อันนี้ของลูกว่ะ เส้นน้อยตีนจอก ยากยากบ่เอา
โอ้พุ่นนะ สวดจุนพูนเลยอ้วนเอ้ย
ท้องเหรอ
เบิ่งเอาเนี่ยสวดจุนพูนเลย เบ้ย
เอา
อันนี้ใส่ไข่
คนแขวบ่มีคน
ข้าวเปียกข้าว
ใส่ไข่
แขวบ่มีโดย
ไข่กันเหรอ หรือจอก
กินจอก
จอกแม่ อันนี้ชิ้นเนี่ย
ตีนจอกคือตีนหมูนะแม่นบ่
ลูกเอายังไข่เอาเลยอ๋อไม่ใช่นี่นะจอก
นี่นะครับลูกค้าเพิ่นเยอะนะครับ นี่อร่อยและถูกนะครับแนะนำครับ นี่นะครับเนี่ย นี่นะครับ ใส่ไข่ด้วยนะครับเติมพลังยามเช้า อร่อยครับ เที่ยงครับ แซ่บบ้วน
นี่เขาขายน้อย
ครับ
ใส่ของง่ายเลย
ประชาโฆษณาหลายต้องหักไว้ก่อน
ตอนนี้มันจะกินสิค่ะ เอา
บ่แซ่บแบบบ่ได้ออกจากงานเพิ่นนะ
ใส่หอม หรือว่าใส่หอมใส่เจียว
อืม
ลูกค้าเพิ่นแน่นตลอดเวลานะครับของป้าทองครับ เจอหน้าก็จือได้แล้ว
อืม เพราะว่า ย่างขยเยกขนาดเนาะก็เลยพูดจักว่าโอเคคนนี้แหละที่ว่าชื่อได้นะ
<laughs> โอ้มากับบักตัวอ้วนเนี่ย
แม่เล่นมา
<laughs> แม่นแล้ว
คุณภาพเบอร์สองนี่เนาะ ผู้หนึ่งกัน ก้อนโพดเนาะ
นี่นะคือกำไรลูกค้าตลอด
ปากนี่เจ้าทั้งคู่นะครับอีกคนหนึ่งก็ตุ้ยอีกคนหนึ่งความดันโธ่ ไปแซวสาวนี่เจอสาวก็ตบเอานี่ทำอะไรเขาไม่ได้แล้ววิ่งก็ไม่ได้
งานก็บ่ได้
นี่นะครับบรรยากาศที่ ดงป่าลานนะครับร้านอร่อยนะครับ
น้ำซีนี่เก่า
ดงป่าลานนี่เป็นโซนของกินนะครับ บ้านเวียดเกาตี
โอ้ยมาปัจจุบันนี่แหละ
จนปัจจุบันนะครับดังนั้นมันก็เลยของกินแซ่บนะครับ ดงป่าลาน จริงๆ Vientiane ดงป่าลานก็คือดงนั่นแหละครับ <laughs> เลยไปมันก็เป็นป่าแล้วนะครับ
ต้นลานมันหลาย ต้นไผ่ลานนะ เดี๋ยวนี้พอเห็นละ
คน Vientiane สมัยนี้เกิดมายุคสมัยนี้ก็บอกโอ้ย Vientiane บ่เจริญบ่พัฒนา ย้อนไป20 ปีก่อนดงป่าลานยังเป็นดงอยู่ยังจะว่าบ่พัฒนาได้จังไดวะ แม่นบ่อ้วน บางอ้วนนี่เกิดทันอยู่ดอก
โอ้ยทันอยู่ มายางรอน้องจัน
<laughs> แต่ก่อนหนองจันเนี่ยตรงนี้จะเป็นสลัมของนครหลวงนะครับเขตสลัมนะครับแต่ตอนนี้ เขาย้ายคน จากหนองจันนี่ไปอยู่บ้านยางอ้วน
โวนอยู่นอกคนแหละ
โอ้ข้อมูลบนแน่นนี่ว่าอ้วนเนี่ย
ย่าง
บ้านจันสว่างนะครับ
จันทร์สว่างหนองแจ้ง
น้องแต่ง นะครับ แล้วเขาก็เอาตรงนี้มาทำ ล่องรอบไปทางคูเมืองด้วย ว่าเขาเฮ็ดโรงแรมอยู่ทางไหน
โอ้มี
มีบ่
บัว
อันนี้คือพาร์คซันศูนย์การค้าใหญ่สุดของลาว น่าจะเติมร้านค้าได้เยอะแล้วนะสตาร์บัคสาขาแรกนะครับ มาถ่ายทำคลิปโอ้ผู้เชี่ยวชาญนี่บอกเจ๊งแน่นอน <laughs> เจ๊งแน่ เงินเดือนแค่เดือนละ 2,000 บาทนี่เจ๊งแน่นอนเขาว่าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวนี้เด้
โอ้
ผมมีที่นั่งแล้ว
ไม่มีที่นั่งแล้วครับคนเยอะครับ แล้วก็มีถึง6 สาขาแล้วนะตอนนี้นะ EDL โอ้งามเติบอยู่ดีวันนี้ จากสั้นวันนี้30 กว่าชั้น รถดูรถทัวร์เยอะครับเพราะว่า เป็นที่พักกัน สุดๆแล้วเนาะ
แม่
Vientiane ยามเช้านะครับ เดี๋ยวจะพากันไปแคมป์ของครับกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปแคมป์ของต่อ
มื้อนี้เจ้ามือพี่น้องเอ้ยเรื่องทะเลนี่นะ
มาใช้เวรใช้กรรมอยู่ Vientiane ก่อนครับสัก10 วัน มัน
ปกติกับทุกมื้อ
จะกินได้สักเท่าไหร่ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ โอ้ลมแรงครับ
มาเซานี่พวกเรา
เขาท่าดีวะ แล้วก็ธนาคารกรุงเทพโอ้ตึกเงินเก่า มันสวยดีนะผมว่านะครับนี่ สวยดีครับ จริงๆโซนนี้เฮือนงามๆเยอะนะครับเฮือนแบบ สไตล์ยุโรปเนี่ยเยอะเลยนะ บ่าวคำมาเล็งไว้อยู่ <laughs> จะมาเล็งเป็นคนชาย
เออ บอลขายจีกล้วยนี่นะเล็งไว้อยู่ว่าสิเอากล้องผมไม่ตัวใดนี่นะ นั่งจีมันอยู่
กำลังทำหาออฟฟิศอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวจะเอาเมียกลับมาทำออฟฟิศอยู่ โปรเจกต์นี้พูดมา3 ปีแล้วครับ
จีกล้วยแด ปิ้งมันแด
จน ผมรู้สึกผมเบื่อที่จะฟังแล้ว
เออ เมื่อยแล้วเนาะ
โอ้ตึกขาวๆตึกเลยตึกอย่างนี้คน
แต่
นี่ทางซ้ายมือนี่กำซ้าย
หอค้ำเลยเนาะ
หอคำสิ
เออ บริวารน่ะตึก
อ๋อตึกบริวารของหอคำนะครับ กว้างขนาดเลยเนาะ
กว้างเหรอ ต้องปอดเดี๋ยวพูดได้ ขนาดลูกพูดได้
เอาวันนี้ เดี๋ยวมันแล้วห้องก่อนมานอนสักคืนเนาะ
เออ ข้างหลังบูตี้คืนละ250,000เด้อ
ร้านช้างครับวันนี้
แยมน้อยๆข้างหลัง ยังหักเลยเนาะ
ก็แถวนี้ขนาดโรงแรมแบบไม่ใช่5 ดาวยังคืนแล้ว600-700 บาทนะครับ ลอง5 ดาวนี่ก็ 4-5 พันอย่างน้อยนะครับ
นี่ตี้สิมานอนนะครับตัวนี้ตี้
จะเสียหาว่าโททีบนะ
นอน นอนกับยาคูที่
วัดจันทร์ปะ
วัดเชียงยืน
วัดเสียงยืนนะครับ บ่จือจักเถื่อ
อันมาจื้อเดี๋ยวคลิปมันจะน่าเบื่อนะเออ
ถัดไปนะครับนี่สตาร์บัค โอ้ เพิ่งต้องกินเถื่อสตาร์บัคนี่บ่ได้
แพงกับซินดาดเนาะ สูงกับซินดาดอยู่
140 150 บาท ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
ซินดาด120 บาทจบ
กินกาแฟบ่าวจ้อนได้3 แก้ว 3 จอก สีหนุก โอ้ลูกค้าเขานั่งดีนะตอนนี้นะครับ ต่างประเทศนั่งดีมากเลยนะครับตะวันตกอ่ะตั้งเต็มร้านกาแฟเลย บ่งบอกว่าอันนี้วัดจันทร์ของแท้นะครับเมืองจันทบุรี Vientiane ก็คือจันทบุรีนะครับ ไม่เกี่ยวกับจันทบุรีที่ประเทศไทยนะจันทบุรี พบเธอที่จันทบุรี โอ้ตอนนี้ก็ทำโปรเจกต์ ส่วนใหญ่เป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะ อันนี้ก็กำลังสร้างเนี่ย คูบา แล้วก็นี่เจ้าหนึ่งนะครับอมารี โอ้ผมว่ามันสวยนะ มันยังไม่เปิดนะครับกำลังตกแต่งเร่งอยู่ ใกล้ละใกล้ละ ที่ตรงสามแยกปากประสักนะครับ ร้านในตำนานนะครับ ถ้าอมารีเปิดนี่โอ้นี่รถในตำนานนะฮะ <laughs> พอพูดถึงตำนานแล้วรถในตำนานก็มา แล้วก็แม่น้ำโขง ไหลหลั่งสองฟากฝั่ง มาละถึงแล้วนะครับ
นักรถนักรถ
ร้านกาแฟแคมของ อยู่ตรง ใต้ต้นมะขามเทศนี่แหละครับ ตรงนี้มีอาหารเช้าด้วยนะครับมีข้าวจี่
เอกลาวพลาซ่านะ
นางเอกอยู่ใส่แล้วนางเอกนะ น้องเมย์นะ โอ้ก็ย้อนมีน้องเมย์เลยแล้วจังสิ30,000 วิวคือเมื่อวานนี่
น้อยใจด้วยเนี่ยว่าถามหาแต่น้องเมย์บ่ถามเจ้าของร้านเลยนะ
<laughs>
กินท่านบ่กิน
เขาจะกีฬามีความสุข กีฬามีความสุขใช้ชีวิตมีความสุข บ่ที่แรกใช้ชีวิตให้กดดันตัวเองใช้ชีวิตเครียด
ลูกค้าเต็มเลยนะครับเนี่ย วันนี้ลูกค้าเพื่อน ประมาณ300คนรอคิวอยู่ครับ บ่าวจ้อนกับน้องแปม
สามคนเนาะ300คนเนาะ
ซี่ก็บ่ต้องไลฟ์สดบ่ต้องโฆษณาแล้วนี่นะ มันหลายพอ
ด้านโหด
มันล้นแล้ว
เกิดปีกัก
มีกรณีสงสัยแล้วมันออกมาตั้งด่าน ว่าโรงงาน มีเรื่อง
โอ้ทางนี้มันร้าง แต่มันดีไซน์สวยนะครับ
สิ่งติดตาม
กันเจือดนะครับ พากันมากินข้าวที่เมืองศรีสัตนาคนะครับข้าวมันไก่ บอย
สูตรเราครับ
ร้านปราสากรมาแถวบ้านอย่างมาบน
ผัดมัน
บ้านพันมั่นนะครับ ยิ้ม ได้กิน
แล้วมาไกลๆเนี่ยนะเสียน้ำมันรถเลยนะมีเบียร์
ทวงบุญคุณดิ
มาหมดคุณกันไปดักไว้ก่อนนะ
ดักไว้ก่อนเนอะ
มีคนจิ
ย่านเนาะย่านเนาะของฟรีดีแซบเนาะย่านเว้าเนาะ
มีคนจะมากินฟรี
มีอย่างแน่นะอ้วน เมนูโอ้หลายอย่างเลยเบิ่งนะ
โอ้หลายอย่าง หลาย
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวไก่อบ
แกเย็น
ข้าวปลาแกะ ข้าวหมูกรอบข้าวหน้าเป็ด แล้วก็ราคาก็ไม่ได้บอกแรงนะครับราคาก็ โอเคนะราคาถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แพงอะไรนะครับ มาตรฐาน มันรู้ว่า
แม่น
หน้าตาข้าวมันไก่ครับ โอเคนะครับ อันนี้พิเศษ50,000ถือว่าโอเคนะครับ
ปานอูดนั่นน่ะไปสาขาสีข้างในแห่จีว่าซั่น บัดมาฮอดหั้นน่ะ
โอเคเลยครับ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปสนามบิน โอ้ยจั่งแม่นคักทางนี่ก็ได้
วงการเว้าขวัญที่เนี่ย เว้าขวัญลูกค้าเลย
ตั้งอย่างแน่ละฮะนะทั้งไก่ทั้งหมู
ไก่หมู ปูแป้งกรอบ หลาย
ตอนเที่ยงพอดีนะครับ เราจะซื้อกลับเยอะนะ ซื้อกลับบ้านนะครับ
คาดแวเนาะ
แล้วแต่ ซื้อก็ซื้อไปซื้อไปรถ
โทร
ไม่ได้ไปใส่ตัว
โทรหาเราก่อนจ้ะ
โรงแรมอย่างอ้วนแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค
จักสั้นปะ15ได้ปะ
โอ้กลัวเลย
เกือบ20ชั้นโอ้ 20ชั้นได้อยู่20ชั้น
เออ ห้าสั้นกับไล่เป็นแถวตรงนั้นนะ แถวก้อนหนึ่ง
ประมาณ 20 ชั้นนะครับ
ได้อยู่ประมาณ 20 กว่านั่นเอง
อันนี้ 5 ดาวนะ รถโดยสารระหว่างประเทศไปอุดร ไปอุดรแล้วครับ